สวัสดี จะมาเล่นมาครับเซิร์ฟโอเคไปเลย โอเคเลือกสร้างเซิร์ฟใหม่ รอแป๊บ เออถูกแล้ว Play รออีก จะตัดคลิปไปตอนที่มันมานะครับ โอเค ตอนนี้มันก็มาแล้วนะ โอ้ โอ้ย โอเค เมื่อกี้ไม่นานเท่าไหร่ ก็มาเราก็ต้องตัดไม้โอ้ยโอ้ยแหละ แหลกโคตรเลยตอนนี้ ตัดไม้เฮ้ยทำไมแหลกงี้ โอเคตัดมาไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆตัดจนกว่า ต้นไม้ต้นนี้จะไม่มีไม้แล้ว นะครับเออเออต้องลบมากเลย ถ้าพูดเสียงลมขออภัยนะ โอเค สิ่งที่มันเกิดอะไรขึ้นนะไอ้เรื่องนี้เสียงอะไร โอ้ ผมพูดภาษาอังกฤษ มีมุกอะไรที่ทุกคนอาจจะนำไปเล่นกันได้นะ เมื่อวานนะเมื่อวานผมเปิดที่นี่ผมก็ดื่มไม่ได้ ผมเจอครับ แล้วอยู่ไหนเมื่อวานผมจะกำลังจะเดินไปตลาดนะ แต่เนี่ยเสียง เสียงไป ก็จะมาขายของฮะ เออแล้ว เลยบอก เฮ้ยเนี่ย เนี่ยอะไรวะเนี่ย มันก็บอกเป็นอย่างนี้ ไปครับไม้โอเวอร์แลป ถ้าเสริมเกมนะขออภัย อย่างยิ่งนะฮะ โอเค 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 แล้วก็ครับอุปกรณ์ ระวังมาทำไมวะเนี่ย แล้วพวก โอเค โอเค โอ้กองไฟ โอ้ใช้สุดของนี้ เหล็กเว้ย ว้าวเจอเหล็กว่ะ ครับสิครับรอเลย อืมอืม ไม่เชื่อคุณ ก็จะเจอเหล็กได้โอ้โหเหล็กเหล็กเหล็กเยอะเหล็กเยอะ เราต้องอยู่กันเป็นก้อนนรกกัน ก้อนเหล็กเลย มีสองก้อนเลย นี่นี่นี่ โอ้โหเหล็กเหล็กเหล็ก โอ้โห อืมไม่ได้เอามาอืมโอ้โห ดี ก็เป็นการประหยัดนะฮะ สมัครไปเอ นะฮะ ไม่รู้ระเบิดมาก่อน โอเคแสงสว่าง โอเคสามสิบแปด เรากำลังศึกษา ต้องนึกว่าอ้อม ไอ้ที่ชิตังชอบขึ้นไปขึ้นมานะ แล้วของมันก็ร่วงหมดทุกอย่างเลย โอเคเราจะไปแท้จากอนาคต ต้องเรียกเกียร์ออนนะฮะ อืมเพื่อความเกียร์ออน ที่เราแค่รอมันเผาก่อน นะ ทำมาสิบนาทีแล้วนะ ต้องถ่ายกี่นาทีดิ อืมเอาห้านาที ดีดีไหมไม่เอา สิบนาทีแล้วกันสิบนาทีนะ อีกห้านาทีฮะ นาทีผมก็จะจบคลิป อี พี หนึ่ง นะครับ คลิปมาทุกๆวันเสาร์นะคลิปมาครับ ประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม ประมาณตามเวลาที่อยากทำนะ ไม่เข้าใจนะ ก็จะมาแค่วันเสาร์ เท่านั้นหรือว่า วันอะไรก็ไม่รู้มาทุกวันแหละ คลิปไม่รู้สิ ทำไมผมจะทำวันเสาร์นะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัย ชีวิตและทรัพย์สิน แต่มีซอมบี้มาตีตอนแบบเราออกจากเกม นะฮะ เพื่อป้องกันจากซอมบี้ โอเค ขอเสร็จแล้ว โอเคครับแป๊บ เอามามา ไป ครับเลย โอ้ ครับดับกันเลย ดับเสร็จแล้วต้อง pickaxe เอาอีก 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 แล้วก็ไม่รู้ครับอะไรต่อดี เอาประมาณไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ทำอะไรต่อดี โอเค กดไป ดับเหล็กแล้วได้เหล็กได้ pickaxe มาแหละ จะลงกัน หวังว่าสบายนะ โอ้ยตอนนี้โคตรแหลกเลย เออ เนี่ยมันกลัวจะหลงอะเด็ก ผมยิ่งคนความจำไม่ดีอยู่ด้วย <laughs> เออ ไม่รู้อยู่แถวบ้านไม่มีอาหารอีกเฮ้ย ไม่มีอาหารก็บ้าแล้วเจอฟักทอง เอ้ยแตงโม เจอแตงโม แตงโม วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะ เลยที่สุดในประเทศไทย เออที่ไม่ของดีจริงๆ เจอฟักทองเจอเหล็ก โอ้ยอีกสามนาทีผมจะปิดคลิปแล้วนะ โอเค แค่นี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นมุกก่อนปิดคลิปด้วย ไม่เอาดูกันโอเคเล่นมุกตัวนี้เลย เมื่อวานเว้ย เมื่อวานนะผมเปิดตู้เย็นไปนะก็เลยขอโทษนะที่เงียบไป ผมเปิดตู้เย็นแล้วผมเลือดผมนี่ โอ้โหผมเลือดขึ้นเลย ผมไม่ไม่เคยบอกให้นะฮะก็เลยรู้ป่ะ เจอฟักที่มันเป็นทอง เราบอกฟักบ้าอะไรวะเนี่ย โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะเตรียมปิดคลิปแล้วนะ แต่ปลอดภัยชัวร์ไม่มีอะไรเข้ามาได้หรอก สองชั้นไงโอ้อีกสองนาทีก็ ก็เจอแล้วฮะ ผมจะถ่ายคลิปประมาณสิบนาทีเท่าไหร่นี่แหละ สิบนาทีกี่นาทีนะฮะ เอ๊ะสิบนาทีกี่วิดี ค่อนข้างแหลก แหลกเกมจะเด้งไหมเนี่ย นี่ อี พี หนึ่งนะ อี พี หนึ่ง เก้านาทีแล้ว มี อี พี สอง อี พี สามต่อไป เราก็ได้อาหารกันมาแล้วสามสิบเจ็ดแนว ช่างโชคดีจริงโอเคเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ และกับ Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ Minecraft ต่อไป ครับ อ้าวคลิปไม่ยอมปิด แล้วก่อนครับหลับฝันดี